เจริญพรวัดท่าเสาตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครก็ เป็นหนึ่งวัดในชุมชนตำบลท่าเสาที่เป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวบ้านชาวตำบลท่าเสา แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลตำบลท่าเสา ในการพัฒนาวัด บรรดา หน่วยงาน ในตำบลได้มาร่วมกันเป็นที่เป็นศูนย์กลางในการประชุมในการสัมมนาในการอบรม และในวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่ให้บรรดาญาติโยมได้มาร่วมกันทำบุญ และวัดท่าเสาเองยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปี 2564 ที่ผ่านมาได้พระองค์ได้สละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่ของวัดท่าเสา เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระสงฆ์นิกรชาวตำบลท่าเสา ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่ของวัดท่าเสา เจริญพร
สวัสดีครับกับผมนายจักรรัตน์ผู้มาลีนะครับกำนันตำบลท่าเสาครับหมู่ที่1บ้านเก่าครับ ในชุมชนนะครับก็ มีโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนครับคือโรงเรียนวัดท่าเสานะครับวัดหนึ่งแห่งก็คือวัดท่าเสาครับ จำนวนประชากรในการปกครองครับ 1,556 คน แบ่งเป็นจำนวนครัวเรือนทั้งหมด506ครัวเรือนครับ ประชากรชาย735คนประชากรหญิง821คนครับ กิจกรรมที่รวมตัวกันก็จะเป็น กิจกรรมจิตอาสา ครับแล้วก็กิจกรรมในหมู่บ้านนะหลักๆก็คือมีประชุมกม.ครับ แล้วก็รวมกันในวัน สำคัญต่างๆครับ มาช่วยกัน ที่วัดท่าเสาครับ วัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับก็ จะมี ทำขนมหวาน ครับแล้วก็ทำกลุ่มรวมกลุ่มสตรีทำดอกไม้จันทร์ มีเบญจรงค์ครับซึ่งทำเป็น แต่ละบ้านนะครับเหลือมีคนทำไม่กี่คนแล้วครับแต่ก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ครับ ทางฝ่ายปกครองของเรานะครับนำโดยผมนะครับก็มีการจัดประชุมกม.ก็1ภูมิคุ้มกันในครอบครัวครับก็จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ไม่ให้ไปยุ่งกับยาเสพติดไม่เกิดการทะเลาะวิวาทผูกสัมพันธ์สมานฉันท์กันในครอบครัวให้มีความรักมากขึ้นครับ ประเพณีสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับก็อย่างเช่นวันออกพรรษาวันเข้าพรรษาวันสงกรานต์นะครับ คนในชุมชนก็รวมกันเอาข้าวมาครับข้าวปลาอาหารข้าวหวานเอาของมาทำบุญที่วัดเป็นประจำอยู่แล้วครับ ในบริบทของชุมชนหมู่หนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมครับแล้วก็เป็นชุมชนเมืองครับ มีคนต่างถิ่นเข้ามาอยู่มากครับเกษตรกรเป็นส่วนน้อยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันสมบัติจันสายนะคะ เป็นกรรมการหมู่บ้านของตำบลท่าเสา วันนี้จะมา แนะนำเรื่อง สถานที่เสาธงใหญ่ ก็คือเสาธงใหญ่นี้ตั้งไว้คือจะให้เวลามีประชุมมีจิตอาสาอะไรก็จะมาที่สถานที่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตลาดนัดให้ชุมชนมาขายของ แล้วมีรายได้เข้า ในครอบครัว แล้วก็จะสร้างเสริมรายได้ให้กับชุมชนตำบลท่าเสาและ ตำบลที่มาขายของอยู่ที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุกมลสุดยอดดี เป็นเจ้าของร้านดวงพรเบญจรงค์ที่อยู่ตำบลท่าเสาหมู่1เป็นหนึ่งเดียวของตำบลท่าเสาหมู่1ค่ะ ร้านของเราได้ก่อเกิดขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2530 จนมาถึงปัจจุบันนี้ เป็นพ.ศ. 2566 ใช้เวลา 36 ปี เราได้ก่อตั้งขึ้นมา ระหว่างที่เราเริ่มแรกเราก็ประกอบกันในฐานะครอบครัว และก็ระหว่างที่นักเรียนหรือเด็กที่ปิดภาคเรียนก็เราก็จะเอามาฝึกสอน การฝึกเขียนเบญจรงค์ขึ้นมา แล้วก็เพื่อให้พ่อแม่ที่ไม่ต้องพะวงกับลูกช่วงเวลาโรงเรียนปิดเทอม ก็ให้เขามาเรียนรู้กับการเขียนลายในพื้นที่ แล้วก็ให้ในพื้นที่มีงานทำกันด้วยค่ะ แล้วก็ มันทำให้สืบสานวัฒนธรรม ไปอยู่ในตำบลของเรา ทีนี้ เราก็สินค้าของเราที่อยู่ในร้านเนี่ยค่ะถ้าเกิดผู้ใดสนใจที่จะมาเที่ยวตำบลท่าเสาเราก็เชิญแวะร้านดวงพรเบญจรงค์ที่อยู่ในตำบลท่าเสาของเรา เชิญชวนซื้อเป็นจะชมเป็นสินค้าส่ง หรือว่าจะเป็นของฝันของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือในเทศกาลเกษียณหรือปีใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ขอโอกาสนี้เชิญที่ร้านดวงพรเบญจรงค์ได้นะคะ ติดต่อมาที่ 0825263628 เรายินดีต้อนรับและรอคอยท่านทุกคนอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ